มื้อนี้ ซ้อมฟ้อน หัดฟ้อนใส่บุญบั้งไฟบ้านโพนพอุงหมู่5และหมู่15
เอาแล้ว
หัดฟ้อนรำบ้านโพนพอุงหมู่5และหมู่15พี่น้อง บุญบั้งไฟ ประจำปี 2567ติดตามที่ชมเด้อมื้อนี้เป็นการซ้อมพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ มาท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว บรรยากาศฝึกซ้อมพี่น้อง ต่อไปก็เป็นอันนี้การแต่งตัวแบบธรรมชาติ การเรื่องจริงนี่ก็สิแต่งชุดงามกว่านี้อยู่พี่น้องตอนนี้เอาแบบมาซ้อมเนาะนี่การซ้อมรำ ก็มีหลายหลากหลายสทจวน คู่อาจ นี่แหละเอา หลากหลาย เมียผู้ใหญ่บ้าน หลากหลายมาสุคนเลยทั้งหมู่5และหมู่15นี่เพิ่นก็เริ่ม บรรยากาศการเอาบุญพี่น้องซ้อมบุญบั้งไฟ วันที่ใดพะแยนวันที่ใด
วันที่ 8 มิถุนา
อ๋อวันที่8 มิถุนายนอันนี้ซ้อมมันอันนี้วันที่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ว่ามื้อนี้วันที่3นี่ซ้อม3มื้อนี่ละ
โอ้3 มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
มื้อนี้วันที่22
โอ้อีกหลายมื้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาท่องเที่ยวเด้อบ้านโพนพอุงหมู่5หมู่15วันที่22กับวันที่8โอ้อีกหลายมื้อมันแปะเครื่องเดือนมื้อนี้ <laughs> โอ้ฟ้อนถือสิเข้ากันเยอะดอกพี่น้องมาหลายผู้ใดก็ มาฟ้อน ผู้ใดสนใจก็
ออกกำลังกายหลายมือ
ได้ออกกำลังกายหลายมื้อ ผมก็สิมาถ่ายให้เพิ่นการซ้อมกันหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศการซ้อม นี่อันนี้ก็ท่านสทสทประเดิม ติดตามที่ชมเด้อนี่ บรรยากาศการซ้อมพี่น้องเมืองเอา ซ้อมบุญบั้งไฟ วันที่8พุ่นเด้อมิถุนา จุดจักบังจักบังก็ว่าไปขบวนฟ้อนก็ขบวนเดียวแม่นวะขบวนเดียวแม่นวะขบวนเดียว
ขบวนเดียว
ขบวนเดียวหมู่55น้ำกัน รวดเร็ว รวดเร็วเรียบร้อย เอามื้อนี้ผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจก็วันที่8มิถุนาบุญบั้งไฟ สนใจนี่เพิ่นก็สิซ้อมแล้ว อ้าวนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศการซ้อมมือแสดงอีดีเพิ่นก็ได้ใส่ชุดใหม่แล้วพี่น้องอันนี้ชุดแบบบ้านๆเนี่ย นี่ ไป บรรยากาศการฟ้อนรำ ประเพณีบ้านโพนพอุงบุญบั้งไฟประจำปี67เนาะพี่น้องเนาะ นี่กับ เมืองเก่ากันนาบ้านๆเฮาล่ะพี่น้อง ใส่สุดกับแบบบ้านๆกะหลากหน้าหลายตาหมู่หาหมู่15เพิ่นก็มาเที่ยว มาซ้อมฟ้อนเพื่อนน่ะเอางามๆเด้อเต็มที่เลยเต็มที่เลย อันนี้พวกผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยเพิ่นก็มาเมืองมาชมบรรยากาศ ช่วยน่ะ เอาฟ้อนงามๆเด้อเอาเต็มที่เด้อ พุ่นบรรยากาศฟ้อนนี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ มือบุญก็สิจังซี่ล่ะแต่ว่าชุดคนก็สิเปลี่ยนแปลงไปอยู่ อันนี้ชุดแบบบ้านๆชุดนอนเพิ่นวันเถอะ <laughs> ชุดนอนเพิ่น <laughs> สุดอีหลีมันก็สิสุดงามกว่านี้อยู่วันเถอะบุญฟ้อนงามเด้อพี่น้อง ก็สิมีบุญประจำบ้านพร้อมมื้อนี้ วันนี้วันที่กะอันนั้นล่ะมีบุญหลักบ้านพร้อม แต่บุญบั้งไฟกับวันที่8มิถุนาเพิ่นเอาอีหลีอยู่พี่น้อง นี่ก็มาเมืองตอนซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากมาเมืองตอนอีหลีก็พุ่นละวันที่8มิถุนาอีกหลายมื้ออยู่ ตอนนี้ก็เที่ยวเมืองบ้านอื่นไปก่อนนี่วิธีกว่าสิได้เป็นบุญเป็นทานเพิ่นก็ซ้อมคักซ้อมแน่เด้อพี่น้อง ซ้อมบักหลายเดือนให้วางสิซะ อันนี้ได้ซ้อมได้มื้อนี้มื้อที่3แล้วที่แรกผมว่าสิบ่ได้ถ่ายดอก วันนี้พอดี ก็ถ่ายไปเนาะผู้เพิ่นอยากเมือง บรรยากาศการฟ้อน บรรยากาศการฟ้อนพี่ขบวนหางแถวกับบักไก่เด้อพี่น้อง อันนี้นางรำอยู่จักคนเนี่ยฮู้ว่านางรำอยู่คนเนี่ย พูดน่ะ คนฟ้อนนางรำหลายเด้อพี่น้อง จักคนนี่นางรำประมาณเดียวคนเนี่ยฮะ นางรำจักคน
หนาจะก็สิง้อมานำ
เมียนางรำจักคนนี่ลูก
40 คนค่ะ
ตอนนี้แม่นบ่ ตอนนี้40คนพี่น้อง40คน นี่อันนี้แถวสุดท้ายพี่น้องแถวสุดท้ายการฟ้อนกับบ่เห็นขบวนหน้ามันกับฟ้อนบ่สามัคคีกันปานใด บ่เห็นขบวนหน้าผู้มาดูแลผู้มารีวิวก็หลายอยู่พี่น้องลูกเต้าหลานเดินล้นก็มาคนกันนี่ก็พวกเยาวชน ต้นสาว คนเฮ้ยพวกเมืองเอานี่อันนี้พวกว่าเมืองนี่ เอาเมืองมาส้มมาที่ แม่นผู้ใดนี่มึงเอานี่ลูกหลานเพิ่นว่ามึงพี่น้องผู้รีวิวก็มี นี่การซ้อมพี่น้องการซ้อม เยาวชนก็มาคือกัน เยาวชนผู้มาเมืองมาไทย ลงวิวลงเสียเชียวพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศการซ้อมพี่น้องคันอยากเมืองก็คือวันที่8วันที่8ของแท้ <laughs> อันนี้ sample อ่ะ ก็ชุดเพิ่นก็สิได้แต่งชุดงามๆอยู่วันเถาะตอนนี้ชุดเพิ่นก็ แบบชุดอัน
แม่ว่าจะบอกหลานเจ้าเนี่ยมันนี่แลนเกี่ยวของเพิ่นหลานเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ ไปเรียนทางพุ่นลูก
นี่ก็คนก็ฟ้อนก็หลายอยู่ขบวนฟ้อน อันนี้คือสิแม่นจังหวะไม่อยู่ดอกเนาะนี่ แม่นว่าแม่ผู้ช่วยจังหวะไม่แม่นบ่นี่ อันนี้จังหวะไม่ก็ปีกายอยู่วันเถาะนี่จังหวะไม่ก็ปีกายอยู่ เอาผู้ใดสนใจก็ จังติดตามวันที่8เด้อพี่น้องชุดก็สิแต่งงามกว่านี้อยู่ตอนนี้ก็แบบเดิมๆแบบที่มึงล่ะพี่น้อง อ่ะ บรรยากาศก็ตามนี้พี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับบรรยากาศ การซ้อมฟ้อน ก็เฮ็ดได้ดีอยู่พี่น้องนี่ล่ะ สวัสดีครับ